เธอได้พบเจอ
พี่ไม่
คนที่ดี คนที่ควรคู่รักของเธอ คนที่เข้ากันมากกว่าฉัน ฉันหวังจะยืนที่ตรงนั้น ข้างๆเธอ ให้นานเธอกันนาน
กูไม่ได้ทำ มันทำเอง
ถ้าเสียใจเมื่อมันสายเกิน ไม่มีแล้วที่เคยรักกัน ในวันนี้ มีเพียงถ้อยคำส่งท้ายลาความรักที่เคยงดงาม ไม่โกรธเคืองเธอเลย มีแค่คำยินดี และคำอวยพรจากฉันให้เธอ ขอให้ความรักมีแต่ความสุขใจ ไม่ว่าสิ่งไหนเข้ากันหมดทุกอย่าง ขอให้ความรักเขาและเธอไม่มีจืดจาง มีเขาเคียงข้าง ไม่มีความทุกข์ใด ขอให้ความรักมียิ่งกว่าที่ฝัน ไม่มีเปลี่ยนผัน รักกันหมดหัวใจ ขอให้เธอนั้นได้อยู่เคียงข้างตลอดไป ถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ และรักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม
ในหัวมีแต่เวอร์ชั่นของยายปอมแปมอะ ขอให้ความรักประสบอัคคี
มีแต่ความชิบหาย
ไม่ว่าสิ่งไหน
ซ่อนน้ำตาไว้ใต้รอยยิ้มที่ให้ไป ไม่มีความรู้ความเป็นจริง
กูซื้อมาแล้วอันหนึ่งอะ
คนที่ดี แบบเรื่องความรักรู้ทุกสิ่ง กดมันไว้สนใจปวดร้าว
แนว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 
ขอให้ความรักยิ่งกว่าที่ฝัน ขอให้คนนั้นดีกว่าฉันทุกอย่าง ให้เขาคอยรัก คอยดูแลและอยู่เคียงข้าง แต่ที่ฉันเองไม่เคยทำให้เธอ ขอ ให้คาดหวังแล้วไม่ต้องผิดพลั้ง ไม่เหมือนความหลังที่เธอเคยพบเจอ ขอให้คราวนี้ได้เหนี่ยวใจเธออยู่เสมอถึงแม้ฉันยังมีแต่เธอ และรักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม ขอให้เธอนั้นได้อยู่เคียงกันตลอดไป ถึงแม้ฉันยังไม่เปลี่ยนใจ แต่รักได้เพียงแต่เธออยู่เหมือนเดิม
ทันไหมว่าไอ้เฮียกูเพิ่มอะไรไปเยอะแยะก็ไม่รู้
ได้อีกสักสามเพลง
ไม่นะ ไม่ได้ฟังแล้วกู
ก็ฟังพอฮุกหนึ่งแล้วก็ข้าม นี่ข้ามเลย
มันไม่ทันแล้วล่ะ
S26 ของ UHT โฉมใหม่ผสม Alpha Sphingomyelin สูตรที่เหนือกว่าสูตรเดิม ซื้อเลย
มามีเวลาให้ตัวเองในแบบคุณ
เราจะฟังแบบ speed run นะคะทุกคน
FWD ประกันชีวิต
เราท่อนฮุกปุ๊บเราเปลี่ยนเพลงเลย
เนี่ยข้ามจะ
เออเราข้ามเป็นท่อนฮุกเลย
อาจจะยัง
เป็นไรเราเริ่มตรงไหนก็ได้ทุกคน
เพราะอะไร เสียงเธอจึงทิ้งฉันไป เธอทำให้ฉันผิดหวัง ฉันทำให้เธอเจ็บช้ำมากมายขนาดไหน ฉันรักเธอ มากมายเท่าไร เธอเองก็รู้ใช่ไหมว่าเธอนั้นมีความหมายกับฉันขนาดไหน มากเท่าไร ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกลางเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจ แต่ถ้าเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าอดีตของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ร้องไม่ทันเลยเยอะ โอเค เปลี่ยนเพลง
มีเวลาอยู่
ฉันผิดไป แต่ไม่ได้ตั้งใจจนเหตุที่ฉันผิดพลั้งมันคงไม่มีอีกครั้งให้เธอโปรดมั่นใจ ฉันขอได้ไหม ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้ประนมสองมือขึ้นกราบกลางเธอโปรดอย่าไปมันคงไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าอดีตของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย และหากว่าเธอยังรักยังห่วงใยและหากว่าเธอยังมีน้ำใจให้ฉันหน่อยอย่าปล่อยให้ฉันใจน้อยคอยเรื่อยไป และหากว่าฉันยังดีไม่พอก็ขอทำดีให้เธอได้เข้าใจ อย่าโปรดอย่าทำร้ายกันเลย พี่เล่นได้เร็วกว่านี้ ขอคูณสองค่ะ คูณสอง มันจะไปไหม
ฉัน
เราอ่อนวอนเธออย่าไปเฮ้ยทำไม
เดี๋ยว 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 ทำไมก่อน
กูหนึ่งกูยังร้องไม่ได้เลย
ไม่คือกูไม่ได้กดคูณสองกูแค่กดอันนู้นเอง
กูรู้ว่าทำไมกูขอ2 ปีที่แล้วไอ้เหี้ยคาราโอเกะไหนมันไปต่อ
มึงมันระเบิดแล้วกูเก่า
เออ
bro
เวลาเล่นอยู่นะครับ
ข้ามเอากดข้ามไปเลยก็ได้
มึงคือกูกดคูณสองปุ๊บระเบิดทันที
มิชลินมุ่งมั่นคิดค้นนวัตกรรมเพื่อใช้บนถนน
ฉันขอโทษ
เหนือยิ่งไปกว่านั้น ด้วยการสร้างยางไร้ลมที่ออกแบบมาเพื่อสำรวจดาวเคราะห์ดวงใหม่
ร้อนมากไอ้เหี้ยตอนนี้กูจะเป็นลม
แอร์ไม่เย็นเลยไม่ทำงาน
เนี่ยกูมาที่แอร์เนี่ยตรงเนี้ยเห็นไหมเห็นผมกูขยับ
อ๋อเนี่ยตรงกลาง
กูข้ามไม่ได้ไอ้เหี้ย
ข้ามเลยข้ามเลยได้แล้วได้แล้ว
มันข้ามไม่ได้ มันข้ามไม่ได้
กูปล่อยแม่ง
มันข้ามไม่ได้ เออ
ไอ้เหี้ยคูณสอง
ไปหาละ
ฮ่ามาร้องเลยคูณสองสองรักฉันรับไม่ไหวในเพลงนั้น
เหี้ยขอการเป็นคนรัก
เออมาแล้วมึงกลับมาก่อนเนี่ย
และกัน
มึงกูร้องท่อนแรก
กูร้องไม่เป็นเดี๋ยวท่อนฮุกอะ
กูก็ร้องไม่เป็น
กูข้ามไปท่อนฮุกเลยได้ไหม
ข้ามเลยข้ามเลย
จากกัน
มึงกูกดข้ามไม่ได้ด้วยซ้ำ
ดังเรื่องราว
ฉัน ข้ามเลยก็ได้เฮียสองรักไอ้สัตว์